สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการดามรักษากระดูกเชิงกรานหักในผู้ป่วยอุบัติเหตุนะครับ ด้วย เฝือกดามฉุกเฉิน Peanut Splint นะครับ ซึ่งกรณีหักเช่นนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องใช้โมเดล หกสองศูนย์ หกสองหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็คือ หน้ากว้าง สิบห้า เซน ยาว ห้าสิบห้า เซนนะครับ ประกบสองข้างของตำแหน่งของตะโพกนะครับ เริ่มต้นนะครับ อุปกรณ์นอกจากเฝือกแล้วก็จะต้องใช้สายรัดด้วยนะครับ อย่างน้อยสายรัดเนี่ยก็ควรจะ ยาวประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ กระดูกเชิงกรานเนี่ยหักเนี่ยเป็นการบาดเจ็บที่อันตรายมากครับ มีโอกาสที่จะสูญเสียเลือดในช่องท้องเยอะ โดยเฉพาะเวลากระดูกหักเนี่ยเชิงกรานหักแล้วมีการขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลา ก็กระตุ้นให้มีการให้เลือดออกภายในช่องท้องเร็วขึ้นมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นเราก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบของกระดูกเชิงกรานนะครับ อันนี้เป็น ขอบของหัวตะโพกนะครับ เราก็จะดามอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะครับ เริ่มต้นเราก็จะ สอดนะครับ สอดสายรัด นะครับ สองเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ใช้เฝือกดาม ดับเบิลยู หกสองหนึ่ง นะครับ ดัดให้โค้งครับ ให้ใกล้เคียงกับเส้นรอบวงของบริเวณนี้นะครับ นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะหลังจากดัดได้เข้ารูปแล้วนะครับ เราก็จะดามนะครับ ตรงนี้เป็นกระดูกเชิงกรานนะครับ ขอบตรงนี้เป็นตะโพกนะครับ เราก็จะประกบอย่างนี้ไว้นะครับ จากนั้น ถ้ามีสองคนก็จะสะดวกขึ้นเยอะนะครับ นะครับ หลังจากได้แล้วก็เราก็ดึงให้ตึงขึ้นนะครับ ดึงให้ตึงเพื่อให้ กระดูกเชิงกรานกระชับเข้า